หมูแค้นหมูเคยโดนอิด
อ่า
ยกพวกมาลุมกระทืบ
อ่าแค้นฝังไว้ในใจ
ทั้งเจ็บตัวไม่พอเจ็บใจด้วยพี่เบิร์ต
อ่าอ่าอ่า
ก็เลยพกปืนปืนไทยประดิษฐ์ไว้จนวันหนึ่งเห็นอิดเดินซื้อกับข้าวอยู่ชักปืนปั้ง
โอ้โห
ยิงอิดต่อหน้าแฟนอิดเลยฮะแล้วนี่คือตอนที่คุมตัวหมูมือปืนเนี่ยมาทำแผนโอ้โหน่วมเอานะ นี่
อื้อหือ
ตำรวจต้องยืนจังก้าอย่างนี้เลยอ่ะ
เออ
ขวางไว้เลยไม่อย่างนั้นเนี่ย
โอ้พี่ตำรวจโดนไปบ้างป่ะน่ะ
โอ้โหอาจจะโดนไปบ้างเหมือนกันพี่เบิร์ตเนี่ยญาติพี่น้องของผู้สูญเสียเนี่ย
เออ เออ ฮะ
จะไปประชาทัณฑ์หมูมือปืนนะ
ครับ
ตอนที่ถูกคุมตัวมาทำแผนครับนี่เป็นตำรวจสภ.ระเบาะไผ่มากันหลายนายแต่ไม่รู้ขวางหมดหรือเปล่านี่สิอาจจะโดนตุ๊บตั้บไปบ้างเหมือนกัน หมูคนก่อเหตุชื่อจริงคือสิทธิเดชศรีสุอายุยี่สิบห้าปีครับไปก่อเหตุยิงอิด หรือว่านายศักดาเหล่ามาอายุสามสิบปีเสียชีวิตระหว่างซื้อกับข้าวในพื้นที่ตำบลหัวว่าศรีมหาโพธิ์ปราจีนบุรี ญาติกับเพื่อนเขาทนไม่ไหวฮะจะเข้าไปลุมตำรวจก็ห้ามแล้วก็พาตัวหมู กลับไปที่โรงพักและแผนล่มฮะ การทำแผนประกอบคำรับสารภาพล่มเลยคุณผู้ชมโอ้โหขวางยากเหลือเกิน ย้อนไปหน่อยคุณผู้ชมช่วงเช้าเมื่อวานนี้หมูไปยิงอิดเสียชีวิตต่อหน้าแฟนสาวก็คือนางสาวสุธิตามีเชา คืออิดเนี่ยทีแรกขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งแฟนก่อนแล้วก็แวะซื้อกับข้าว หมูมายิงเข้าหัวเลยอ่ะนัดเดียวครับอิดล้มลงไปกองกับพื้นหน้าร้านขายข้าวเลย แฟนสาวเล่าทั้งน้ำตาว่าตอนที่อิดกำลังซื้อกับข้าวเนี่ยหมูยืนห่างอยู่จากร้านสักสิบเมตร แหมลอบเข้ามาด้านหลังครับ
อ่าอ่า
ชักปืนยิงนัดเดียวแล้วก็วิ่งขึ้นมอเตอร์ไซค์สีแดงหลบหนีไป หมูทำงานโรงงานเดียวกับเธอด้วยนะ หมูคนยิงอะนะคุณผู้ชมทำงานโรงงานเดียวกับแฟนของอิดครับ
อืม
ฟังแฟนของอิดเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
ไม่รู้จักเขาหนูขับรถมากันมาซื้อของกำลังจะไปทำงาน อยู่ๆเขามาจากไหนไม่รู้เดินมาแล้วก็มายิงเลยอ่ะไม่รู้ไม่ได้รู้เรื่องไม่ทันตั้งหลักอะไรเลยอ่ะ
ขับรถเลยมา
พี ซี เอ็กซ์ สีแดงอ่ะ
แต่ไม่ได้บอกเลยใช่ไหมว่าไอ้เราจำหน้าได้ไหม
ไม่ค่อยได้อ่ะแต่รู้ว่าเป็นคนในโรงงานอ่ะ
ในโรงงานไหน
โรงงานนี้
ปกติเคยมีเรื่องกันบาดหมางกันมาไหม
ไม่เคยไม่รู้จักเขาเลย
แฟนของอิดบอกว่าหมูเนี่ยอยู่โรงงานเดียวกันแต่ก็ไม่ได้รู้จักอะไรมากแค่รู้ว่าอยู่โรงงานเดียวกัน
ครับ อืม
แต่ทีนี้พอทำแผนประกอบคำรับสารภาพไม่ได้เนี่ยตำรวจก็คุมตัวหมูมาที่ห้องสอบสวนโรงพักระเบาะไผ่ หมูยอมรับว่าผมยิงจริงผมยิงไอ้อิดจริง อิดเนี่ยมันเคยพาพวกมารุมผมทำร้ายผมผมแค้นเก็บกดเรื่อยมา จนวันนี้เหรอวะ พกปืนไทยประดิษฐ์ติดตัวไปไปจอดดักรออิดนะแล้วก็ยิงซะเลย จากนั้น หมูเนี่ยโยนปืนทิ้งในจุดที่ก่อเหตุแล้วก็ขี่รถไปหาแม่ไปบอกกับแม่ด้วยนะพี่เบิร์ต
ว อา
คิดดูคนเป็นแม่ได้มาฟังแบบนี้ว่าลูกไปยิงคนตายมา
อา ครับ
หลังจากนั้นหมูก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปมอบตัวกับตำรวจครับ เบื้องต้นหมูโดนแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและพรบเกี่ยวกับอาวุธปืนครับ ล้างแค้นอ่ะ ฟังดูแล้วนะ
อืม ไม่น่าเลย
อืม